ชานม ข้างบนเป็นต้นกล้วยนะคะ นู่นข้างบนเป็นต้นกล้วย ข้างบนเป็นระเบียงนะคะ ต้นกล้วยก็จะอยู่หลังบ้านนะคะ จะอยู่หลังบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงหลังบ้าน ชานมอยู่ไหนและชานม ต้นวาสนากำลังสวยกำลังงามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณติ๋มขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณติ๋มค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ชมแม่เหมียวค่ะ แม่เหมียวมาเดินเล่นในสวน อ่ะ ร้องทำไม ร้องทำไม ไปไหน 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 หาจิ้งเหลนใช่ไหม ขอบคุณนะคะ คุณติ๋ม ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณพลังเงียบด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาชมแม่เหมียวกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจนะคะ ทานข้าวเที่ยงหรือยังคะ คุณติ๋ม ทานข้าวเที่ยงหรือยัง เอาชานมทำอะไร ชานมจะเปิดก๊อกเหรอ จะเปิดก๊อกน้ำเหรอ สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว ทักทายกันนะสวัสดีค่ะ หนูชื่อชานมค่ะ ชานมขี้ดื้อค่ะใช่ไหมชานมขี้ดื้อ ชื่อชานมขี้ดื้ออ้าวไปไหนเข้าบ้านแล้วเหรอ เข้าบ้านแล้วเหรอ ชานม ชานม เอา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  เอา ไม่เล่นแล้วเหรอเมื่อกี้อยากออกมานี่นะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้อยากออกมาไม่ใช่เหรอฮะ ฮะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศ เดินเล่นกันเดินเล่นกันขอบคุณคุณติ๋มนะคะ ขอบคุณพลังเงียบด้วยนะคะที่เข้ามาชม เป็นกำลังใจนะคะ นั่งงงเลย ชานมนั่งงงแล้ว จะไปไหนดีจะไปทางไหนดี นั่งงงแล้ว แดดร้อนใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยทางโน้นเนี่ยแดดร้อนใช่ไหม ฮะ อยากเข้าบ้านยัง อยากเข้าบ้านยังชานม ชานมอยากเข้าบ้านยัง